หมอครับหมอครับกระดูกคอเสื่อมเกิดจากสาเหตุอะไรครับ สวัสดีครับหมอซันครับวันนี้ครับหมอมีคำถามนะครับจากทาง inbox ครับที่หมอสอบถามมาทางหมอว่าจริงๆแล้วหมอครับหมอครับกระดูกคอเสื่อมเกิดจากสาเหตุอะไรแล้วผมเป็นยังไงทำไมถึงมีปัญหาเรื่องของกระดูกคอเสื่อมได้โอ้โหวันนี้ครับหมอจะมาชี้แจงแถลงไขในประเด็นนี้นะครับถ้าใครเข้าไปแล้วผมขอหัวใจมารัวๆขอหัวใจมารัวแล้วก็ say hello say hi ทักทายกันเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวคลิปนี้หมอมั่นใจว่าจะมีประโยชน์ให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องกระดูกคอเสื่อมหรือสงสัยว่าสาเหตุกระดูกคอเสื่อมของเรามันเป็นจากสาเหตุอะไรได้บ้างนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันให้กับคนอื่นๆด้วยแล้วกันนะครับจริงๆแล้วสาเหตุกระดูกคอเสื่อมเนี่ยมันมีได้หลายสาเหตุมากๆแต่วันนี้ผมจะเอามาบอกทั้งหมดสี่สาเหตุหลักนะซึ่งอันนี้อ้างอิงมาจากงานวิจัยของ Mayo Clinic นะคุณสามารถไปเช็คกันได้เลยนะทุกคนนะครับจริงๆแล้วเรื่องของกระดูกคอเสื่อมเนี่ยผมว่าอันนี้น่าจะเป็น อี พี ที่เอ่อ อี พี ที่สามละนะผมเคยพูดเรื่องของคนที่มีความเสี่ยงของกระดูกคอเสื่อมไปละผมเคยพูดเรื่องอาการของกระดูกคอเสื่อมไปละสัญญาณเตือนไปละวันนี้ขออนุญาตมาพูดเรื่องของสาเหตุสักนิดนึงจริงๆแล้วสาเหตุเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่แพทย์เขาต้องรู้แต่ว่าวันนี้จริงๆแล้วแหมมีคนถามมาผมก็ตอบไปแล้วกันนะฮะโอเคนะวันนี้มาดูนะว่าคุณผมเคยพูดแล้วนะว่าคนที่เป็นกระดูกคอเสื่อมกระดูกคอเสื่อมกระดูกคอเสื่อมนะฮะ ใครที่เป็นความเสี่ยงคนที่อาจจะทำงานท่าซ้ำๆนานๆนะคนที่สูบบุหรี่เนาะอายุที่มากขึ้นเนาะแล้วเรื่องของการพันธุกรรมนะก็เรื่องของอุบัติเหตุแต่ที่สำคัญคือคนที่ทำท่าซ้ำนานๆนะทำท่าบ่อยๆคุณอาจจะนั่งบ่อยๆทำงานนั่งซ้ำๆซ้ำๆนานๆขับรถนานๆอะไรก็แล้วแต่พวกนี้มีความเสี่ยงอย่างที่ผมบอกครับในคลิปก่อนหน้านี้นะอันนี้ให้เป็น อี พี สามแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเป็นโรคนี้เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะเริ่มอัตราการพบเจอเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะจากทุกวันนี้มันมีสังคมก้มหน้าแต่วันนี้ขออนุญาตมาตอบในประเด็นของว่ามันสาเหตุเกิดจากอะไรบ้างนะฮะเวลาเขาแพทย์เขามองว่าเกิดจากอะไรบ้างอ่ะก่อนอื่นทุกคนต้องมาเข้าใจเรื่องของกระดูกคอเสื่อมก่อนนะจริงๆแล้วหลักการมันคล้ายๆกระดูกสันหลังสันหลังเสื่อมแหละแต่วันนี้ขออนุญาตเน้นทางทางคอแล้วกันเนาะอันนี้คือกระดูกโอเคไหมนี่คือกระดูกโอเคไหมนี่กระดูกสมมตินี่เป็นกระดูกเนาะกระดูกของเรานี่เป็นกระดูกไขสันหลังของเราทุกคนทุกคนนะฮะก็จะมีไขสันหลังนี่คือเป็นเส้นประสาทที่ออกมาจากตามไขสันหลังถูกไหมก็จะมีเส้นประสาทไขสันหลังถูกไหมแล้วก็ไปที่ด้านล่างลองนึกภาพทุกคนนึกภาพตามดูเนาะทีนี้อันนี้จะเห็นไม่ชัดอยากให้ทุกคนดูภาพนี้ครับภาพนี้ตอบตอบจบทุกอย่างอ่าดูนะฮะ สมมติว่าเนี่ยมันเป็นกระดูกสันหลังอย่างนี้ถูกไหมครับทุกคนอ่ะแล้วคุณก็จะเห็นใช่ไหมครับว่ามันมีกระดูกสันหลังแล้วก็จะมีหมอนถูกไหมครับภาพนี้ด้านบนสุดที่เขียนว่า normal disc เห็นไหมครับทุกคนอ่ะ normal disc นะครับแล้วก็เป็น degenerative disc ก็คือว่าหมอนรองกระดูกเสื่อมถูกไหม bulging disc คือหมอนรองกระดูกปิ้น hernia disc คือหมอนรองกระดูกปิ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอันสุดท้ายคือมี osteophyte degeneration นั่นคือเป็นลักษณะของกระดูกคอกระดูกอ่าจ้ะกระดูกพูดถึงกระดูกคอได้กระดูกคอเสื่อม โอเคปะนึกภาพไหมมันจะเป็นแบบนี้ นะครับถามว่ามันเกิดจากอะไรบ้างสาเหตุมาเขาว่าไหมอ่ะมาดูข้อแรกข้อที่หนึ่งครับนั่นคือเรื่องของ dehydration disc อ่าเป็นยังไงดู dehydration disc เป็นยังไงครับทุกคน ดูนะครับทุกคน สมมุติเขาบอกว่า d เขาใช้คำว่า dehydrate นะฮะ dehydrate disc นะฮะผมขออนุญาตแปลเป็นไทยง่ายๆแล้วกันนะฮะแปลว่าน้ำหมอนรองกระดูกลดลงคือปกติอย่างนี้ฮะทุกคน อันเนี้ยมันเป็นไขสันหลังของเราใช่ไหมมันจะมีหมอนรองกระดูกแบบนี้ใช่ไหม ปกติโดยธรรมชาติมันจะมีความยืดหยุ่นในระดับหนึ่ง ถึงป่ะมาสมมุติคุณเป็นหนุ่มสาวอ่าหนุ่มสาวนะหนุ่มสาวก็จะมีความยืดหยุ่นที่ค่อนข้างดีแต่เมื่ออายุมากขึ้นเขาบอกว่าน้ำในนี้มันจะลดลง พอมันลดลงสิ่งที่เกิดขึ้นลองคุณลองนึกภาพตามพอลดลงทำให้มันเกิดกระดูกคอเสื่อม ไอ้คอเสื่อมมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากที่ว่าอ่ะมันเกิดจากที่ว่า ส่วนใหญ่เขาจะอธิบายจากสาเหตุที่สามแหละแต่ผมผมขออนุญาตพูดตรงนี้แล้วกันนะ พอมันลดลงมันทำให้เกิดการแคบของไอ้ตัวนี้เกิดขึ้นพอแคบปั๊บไอ้ไขสันหลังของเรามันมีโอกาสที่มันจะไปทับเส้นประสาทได้ ถูกปะคนที่เป็นคอเสื่อมคือมีการทับเส้นประสาทถูกไหมครับ ถ้าผมพูดกันง่ายๆนะพูดกันง่ายผมจะขอพูดด้วยหลักการจริงเขาบอกอันเป็นแบบภาษานะแต่ผมขอพูดเป็นอันแรกคือคำว่า bone spur คือมันภาวะที่มันมีกระดูกงอก คืองี้เมื่ออายุมากขึ้นเมื่อกี้บอกน้ำมันน้อยถูกไหมร่างกายทำไงครับก็จะสร้างกระดูกขึ้นมาทดแทน คือปกติน้ำหนักเราลงตลอดเวลาถูกไหมมันจะไม่มีความยืดหยุ่นถูกไหมร่างกายจะแบบโอ๊ยกลัวกลัวกระดูกเสื่อมร่างกายก็พยายามสร้างกระดูกขึ้นมาทดแทน นึกภาพไม่ออกงั้นผมเปรียบเทียบง่ายๆคนที่เป็นเข่าเสื่อม สมมติคุณเป็นเข่าเสื่อมถูกไหมน้ำในเข่ามันลดลงถูกปะเข่ามันโอกาสชิดกันมากขึ้นถูกปะแล้วคุณลองไปสังเกตถ้าคุณเป็นเข่าเสื่อมอยู่นะฮะส่วนใหญ่มันจะเป็นคนกลุ่มเดียวกันเนาะแล้วคุณเอ็กซเรย์คุณจะเจอว่ามันจะมีกระดูกงอกออกมา เช่นกันครับนะเรื่องของคอเสื่อมหลักการคล้ายๆกันแล้วคิดกันง่ายๆแบบนี้เมื่อตอนนี้เขาบอกว่า dehydrate คือน้ำไอ้หมอนตรงนี้มันลดลงพอมันลดลงปั๊บมันก็เลยชิดกันมากขึ้นมันก็เลยพยายามสร้างกระดูกงอกไอ้กระดูกที่งอกเนี่ยมันก็เลยไปกดทับเส้นประสาทคุณก็เลยมีการปวดคอมีปวดร้าวมีการชาแล้วก็มีการอ่อนแรงได้ตามแขนถูกไหมฮะหรือถ้าคนเป็นหนักไปเกิดที่คอลึกๆก็จะมีบริเวณที่ขาได้เฮ้ยล่าสุดผมเพิ่งเจอมาเมื่อเมื่ออาทิตย์ก่อนเนี่ยคนไข้ที่หมอฟันมาคือเป็นตั้งเป็นครึ่งตั้งแต่ช่วงข้างบนอ่ะลงถึงข้างล่างอ่ะ เออปกติไม่ค่อยเจอแต่คือคนนี้เป็นเยอะจริงนะเป็นเยอะจริงแล้วก็ผ่ามาแล้วด้วยนะพอผ่ามาแล้วก็เวลาเป็นอีกรอบมันก็เลยเหมือนกับเป็นเป็นมากขึ้นกว่าเดิมเพราะฉะนั้นมันสามารถเป็นได้นะคือคนที่เป็นหลังอ่ะอันนี้พูดนอกเรื่องนิดนึงนะคนที่เป็นหลังเนี่ยมันจะเป็นที่ขาล้าลงไปถูกไหม นะแต่คนที่เป็นคอมันเป็นที่แขนโดยส่วนใหญ่แต่มันมีโอกาสวิ่งมาถึงที่ขาได้เหมือนกันถ้ามันไปทับไอ้เส้นประสาทที่มาเลี้ยงที่บริเวณหลัง โอเคเคลียร์นะเพราะฉะนั้นอันนี้คือประเด็นสำคัญงั้นอันนี้คือ dehydrated นะครับคือหมายถึงว่าน้ำในเนี้ยมันลดลงถามว่า control ได้ไหมจริงๆมันควบคุมอะไรไม่ได้ครับทุกคนนะมันควบคุมเหตุการณ์เกิดอันนี้แบบนี้ไม่ได้แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้แหละนะเพราะถึงบอกว่าอายุมากขึ้นมันก็เลยเป็นกระดูกคอเสื่อมได้ง่ายขึ้นโอเคไหม ข้อที่สองครับเขาว่าไงครับทุกคน ข้อที่สองเขาบอกว่าเกิดจาก herniated disc อ่า herniated disc ภาษาไทยเอาแปลของเราเลยง่ายๆ คือเจ้าหมอนรองกระดูกเนี่ยมันปลิ้นแบบนี้ เห็นไหมมันปลิ้นไอ้เจ้าสีแดงเนี่ยมันปลิ้นนะคนที่มีภาวะหมอนรองกระดูกปลิ้นบ่อยๆ หรือเคยเป็นมันจะมีความเสี่ยงเป็นกระดูกคอเสื่อมได้ง่ายกว่าปกติ ถามว่าทำไมเอาก็มันปลิ้นมันได้รับการบาดเจ็บถูกไหมเหมือนกันครับร่างกายพยายาม compensate หรือพยายามสร้างกระดูกขึ้นมาทดแทนเพื่อชดเชยแรงที่มันบาดเจ็บนั้น หลักการคล้ายๆกันโอเคไหมข้อที่สามครับ bone spur อ่าเอาผมแปลเป็นภาษาไทยว่ากระดูกงอกนี่เมื่อกี้ผมเปรียบเทียบไปฟังว่าเข่าชัดเจนสุดนะถ้าคิดไม่ออกลองไปเปรียบเทียบกับเข่าดูใครที่มีแบบว่าช่องมันเริ่มแคบลงมันติดมันมีกระดูกงอกหลักการเหมือนกันคอก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันหลังก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันนึกภาพปะร่างกายพยายามชดเชยอย่างที่ผมให้ดูรูปนี้นะครับเห็นไหมฮะเห็นไหมเห็นดูรูปร่างไหมเห็นไหมเห็นไหมเจ้ากระดูกที่มันงอกเพิ่มขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับมันก็เลยไปเบียดไอ้ด้านหลังที่มันมีไขสันหลังที่เมื่อกี้หมอให้ดูอันนี้วิ่งอยู่พอมันไปกดเบียดสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับทุกคนถูกไหมพอมันไปกดเบียดปั๊บคุณก็จะมีการปวดร้าวมีการชาแล้วก็มีการอ่อนแรงก็เป็นภาวะของกระดูกคอเสื่อมถ้าเป็นที่คอถ้าเป็นที่หลังก็จะเป็นกระดูกหลังเสื่อมก็ว่ากันไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญเนาะสำคัญเนาะมันบางคนบอกว่ากระดูกอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเนาะอ่ะนะครับดูเห็นไหมฮะอันนี้คือภาวะที่มันแบบหมอนรองกระดูกปิ้นอย่างที่บอกเมื่อกี้มันปิ้นแล้วมันไปกดทับเส้นประสาทนะครับข้อที่สี่ครับ stiffness ligament อ่าเอาง่ายๆคือไอ้ตรงนี้ของกระดูกของเรามันจะมี เอ็น อยู่ตลอดนะมันจะมี N N N ตลอดเวลาแต่ว่าพอมันเริ่มแข็งนะพอมันเริ่มแข็งเริ่มขยับได้ลดลงเนาะเริ่มมีการปวดตึงร้าวหรืออะไรก็แล้วแต่ถูกไหมมันก็เลยมีเกิดภาวะกระดูกคอเสื่อมได้ง่ายกว่าปกติเพราะฉะนั้นอันนี้คือสาเหตุถามว่าแล้วผมต้องรู้ไหมครับหมออ๋อจริงๆนะเอาตรงๆหมอว่าไม่จำเป็นต้องรู้หรอกนะเป็นเรื่องราวของหมอดีกว่าแต่สิ่งที่หมอซันอยากจะบอกทุกคนอันนี้มากกว่าคือใน อี พี ที่เอ่อ อี พี ที่แรกที่บอกไปว่าคนที่เป็นกระดูกทำท่าซ้ำๆนะทำท่าซ้ำๆหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยซ้ำๆบ่อยๆเนี่ยมันคุณจะเป็นกระดูกคอเสื่อมได้ง่ายกว่าปกติเพราะอะไรเพราะว่ากล้ามเนื้อคุณถูกได้รับการบาดเจ็บตลอดเวลาคุณเป็นออฟฟิศซินโดรมซ้ำๆทำงานเอ่อซ้ำๆตลอดเวลานึกภาพปะแล้วมันก็ไปกดทับที่กล้ามเนื้อสุดท้ายมันก็จะไปกดทับที่ไขสันหลังมันก็จะเป็นกระดูกคอเสื่อมได้ง่ายกว่าปกติอันนี้สำคัญมากกว่านึกภาพปะแต่ key point ที่สำคัญที่หมอซันอยากจะบอกคือว่าไม่ได้บอกให้ทุกคนเลิกทำอาชีพในสิ่งที่คุณทำแต่ให้คุณหลีกเลี่ยงแล้วรู้จักป้องกันเอาง่ายๆมาเตือนมาบอกมากล่าวแล้วลดลงให้ให้แบบป้องกันล่วงหน้าไม่ให้มันเกิดแบบนี้มันจะดีกว่าไหมเพราะเมื่อไหร่ที่มันเกิดอาการพวกนี้มันจะรักษาค่อนข้างยากอย่างวันนี้หมอรักษาคนไข้คนหนึ่งเป็นออฟฟิศซินโดรมเขาบอกว่าเขาจะไปทับเส้นหรือเปล่าผมว่ายังไม่ถึงอาการนั้นไม่เหมือนเนี่ยไม่ใช่เนาะก็คุยกันก็ถึงจะบอกไงว่าจริงๆแล้วอันนี้อาจจะไม่จำเป็นต้องต้องกังวลขนาดนั้นเพียงแต่ว่าอันเนี้ยอนาคตอาจจะเป็น นึกภาพว่าวันนี้ไม่ได้เป็นหรอกแต่อนาคตอาจจะเป็นเร็วกว่าคนอื่น นึกภาพเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นวันนี้มาฝากกันไว้ในสี่ข้อว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดกระดูกคอเสื่อม เอาจริงๆคนไข้ไม่จำเป็นต้องรู้หรอกแต่คุณต้องเข้าใจว่า เออคุณจะเกิดความเสี่ยงนี้ได้นะคุณจะมีภาวะอย่างนี้ได้นะ นะครับโอเคนะถ้าใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้กับคนอื่นๆด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เชื่อหมอซันนะป้องกันดีกว่าการรักษาและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย